สวัสดีค่ะ พวกเราแก๊งจีเก้าอี้พลาสติกค่ะ ชื่อแก๊งของเรานะคะมีที่มา
มาจาก
จากห้องสังคมค่ะ ที่มีโต๊ะไม้เต็มไปหมด และจะมีเก้าอี้พลาสติกอยู่แค่
เก้าอี้พลาสติกอยู่ประมาณ 5มี5 ตัว
4-5 ตัวเท่านั้น แล้วเราก็จะเป็นผู้พิชิตเก้าอี้พลาสติกค่ะในกลุ่มของเราจะมีทั้งหมดไอซ์เลมอนเอาบอเบเบ้
แล้วอย่าง ตวง
จวงตอง
ตอง
ค่ะ เป็นแก๊งเก้าอี้พลาสติกประจำห้อง ไม่เคยมีใครแย่งเก้าอี้พลาสติกไปจากเราได้เลิกพูด
ตั้งแต่เปิดเทอมมาได้นั่งเก้าอี้ไม้ประมาณ2ครั้ง
ชื่อแก๊งมันมีที่มา ชื่อแก๊งมันมีที่มาแก
มึงเลิกพูดได้ไหมล่ะ
พลาสติกไม่ได้มาจากการทำศัลยกรรมใดๆ
เบียร์
แย่งเก้าอี้พลาสติกเฉยๆแค่ชั่วโมงเดียวก็ยังสามารถแย่ง
ไม่เคย
นี่เลยหัวหน้าแก๊งกูพูดเลย
เลมอนลูคีเมีย
แม็กมึงรีบไปเอากุญแจมาก่อนเดี๋ยวนี้ พอเปิดปุ๊บเลมอนเมื่องวิ่งไปคนเดียวเลยลากมา3ตัว
ไอ้เหี้ยแค่ชื่อแก๊งมึงล่อไปกี่นาทีนะ
ของกูของกูของกูจองแล้ว ไม่รู้กูอธิบายเฉยๆ
เราแล้วตั้งกำลังทำอะไรอยู่คะ
ก็ทำสังคมตอนนั้นเนี่ย
ภูมิศาสตร์
เศรษฐศาสตร์ก็พอ
โอเค
แบบว่า มันเจอคำนี้ คำนี้
ทำอะไรวะ
คำนี้
คำว่า
อุ๊บประสงค์นะคะอุ๊บประสงค์
อุปสงค์ ขออีก เดี๋ยว เก็บของท่าด้วยค่ะ
นะคะ อุ๊บประสงค์
แล้ว
อุ๊บ
ประธานเหมือนกันปะคะ
ไม่เหมือนนะคะเป็นแค่นักเรียนเข้าใจคะ
หืม เฮ้ยหัวเราะฟันยืดเลย
อุปสงค์หมายถึง ปริมาณของสินค้าบริการชนิดหนึ่งของผู้บริโภคมีความเต็มใจที่ซื้อและมีความสามารถที่จะจ่ายเงินซื้อ
10
สินค้า
ไม่มีใครเขาอยากฟังหรอกตรง
ได้
9 5
เนี้ย
นะคะ
4 3 2
ในแค่นักเรียน เขาจะมีแค่
เอา
ต้องย่อเหรอ
อุ๊บประสงค์
แล้ว
ต้องย่อเหรอ
อันนี้
อุปมาเหมือนกันปะคะ
เดี๋ยว
ไม่อะถามไม่ได้เหรอ
เราจะมาถามแม็กซ์
แ
เม็กซิโก
ม็กซ์ทำท่าอุปสงค์สิ
อันนี้อ่าน
ไม่มีใครฟังกูกูไม่พูดแล้ว
อุปทาน
อย่างเงี้ยเรียกว่าธรรมดา แต่ว่าถ้าจะเอาแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเขาเรียกอะไรนะ
โอ๊ะ
ไม่ อุ๊บประสงค์อุ๊บประทาน อุ๊บ
มันตรงไม่ตอนทำในคาบมึงมีท่าด้วย
ทาน อุ๊บ ไม่ใช่อุ๊บอย่างงี้ต้องเป็นถ้าเป็นเกาหลีนิดนึงก็จะเป็นอุ๊ปะ
มา เรา มา
ทาน
ถามยากันมาถามยา
กลับบ้านแล้วนะไซโยนาระ
ไดสกินาฮิโต
นารา
ซาโยนาราได
ลาได สกินาฮิโต
สุกินาฮิโต โอ้ย
อะไรนะ
สุดโต
เดฟะ
ไดสกินาฮิโตสุ
สุโตนี่
ซาโยนา
โต สุโตไดสกินาฮิโต
สุโตสุโตนี่
อีแม่จะโหนั่นมึงร้องเพลง
ไม่ต้องเน้น
โซเรโมไดสุกินาฮิโต
นั่นคือเพลงประธาน
ไร้สาระอ่ะ
เป็นเพลงค่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
ไร้สาระอ่ะ
เพลงอะไรวะ
ไร้สาระอ่ะ
เอาไว้ร้องที่บายบายเซนเซจำได้ไปเปิดดูได้นะ
อะไรนะทูเซนเซ 505ค่ะ
เพลง อะไรนะ
ฮะ
เพลงอะไร
เพลงอะไรล่ะก็บอกไม่รู้
ไซโยนาระไดซึกินะฮิโด
ใช่ค่ะมันก็ร้องไง
อย่าอะไรนะไดซึกินะฮิโด
เดี๋ยวจะร้องให้ฟังใหม่ซาโยนาระไดซึกินะฮิโต
สั้นๆสั้น
มันมีความหมาย
นะ มันมีที่มานะมันมีที่มา
ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ
มันมีนัยยะ
พูดถึงที่มาเลยยาว มาจากเก้าอี้พลาสติกค่ะ
ไม่เกี่ยว
ไปเลิกเรียน
วันนี้ขอเสนอคำว่าอุปปามา
พอเถอะเลิกเรียนไปเปิดทอล์กโชว์กันดีกว่า
นะคะ อุปาทานค่ะไม่ใช่อุปมาโอ้มาจากไหนเนี่ย
เพราะเด็กไทยมันเรียนหนักเกินไป
อุปมานะคะ
อุปะอุปะนี่ no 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 no
อะไรวะ
สงสัยอากาศเมืองไทยร้อนเกินไปนะ
อุปจารณานะเหมือนกันนะจ๊ะปา
เออไม่เคยฟังเหรอ Girls
ได้เลยเฮ้ยไงก็
Girls' Generation
เราบอกแล้วว่าอากาศมันร้อนนะคะช่วงนี้ ควรพิจารณาตัวเองนิดนึง กลับบ้านก็อาบน้ำนะคะเย็นๆแล้วก็เปิดแอร์สัก25องศาแล้วนอน โอ๊ยเจ็บ
แล้วถ้าเกิดบ้านเขาไม่มีแอร์
ห่วย เปิดพัดลมก็ได้
พัดลมกี่องศา เบอร์5
เบอร์5
เบอร์5บ้านกูมีแค่เบอร์3 เบอร์5ประหยัดไฟเลย
โอ้ยอีดอก
สวยก็เงี้ย
แต่ยาพายเออ
เปิดเบอร์ 5มันประหยัดไฟ
แล้วถ้าเกิดบ้านเขาไม่มีไฟฟ้า
ก็เปิดตู้เย็นแล้วก็เข้าไปแล้วปิด
บ้านไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้า
ก็ใช้เครื่องปั่นไฟแล้วกัน
เปิดน้ำแล้วก็นอน
แล้วถ้าเกิดบ้านเขาขาดแคลนน้ำอ่ะ
เอาตาย มีต้องเครียดนะคะนักเรียน
น้ำบาดาลไงขุดลงไป
โอ้ยก็จะขุดเจอ น้ำบาดาล
มึงแน่ใจว่านั้นมึงคิด
ความพยายามไม่มีที่สิ้น
นะคะนักเรียน
แล้วถ้าเกิดน้ำบาดาลมันหมดอีกอ่ะ
สุด มันจะหมดได้ยังไงอะเราน้ำฝนกันแล้วกัน
โอ้
คุณครูระวีวันนะคะขอแนะนำให้ไป โรงทางนู้นนะคะเป็นคลองของเป็นสถานกลางน้ำของโรงเรียน นะคะ เข้าใจไหมคะ เฮ้ย
โอ๊ย
อย่าแกล้งครูดิ
โอ๊ยเหนื่อย
เฮ้ยรุ่นน้องมาเฮ้ย
ถ้ามึงจะหัวเราะขนาดนี้แล้วก็นะ
เขาเป็นคนจริงใจเว้ยหัวเราะแบบจริงใจแต่ไม่เคยมีใครเข้ามาจีบ
ขอรับไปเลย
เขาบอกมึงหัวเราะ
เพราะจริงใจขนาดนี้ไง
ไม่เหมือนม่อนนะ
มึงไม่เห็นหรอกม่อนใจแม่งอยู่บิ๊กเมลเทนแล้วเมื่อกี้แม่งเบี่ยงหัวอยู่กลางสนาม
นึก <laughs> ใช่เหรอ
ร้องเพลงอะไรอ่ะการคอขับเงี้ย
มึงถ่ายอะไรกันอยู่วะ
วูดเบสเงี้ย
กูอยากจะรู้
ถ่ายวิดีโออะเด และนักเรียนจบการรายงานข่าว
เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
นมก
สุชาวดีรายงานค่ะ
ราชนกรายงานค่ะ